Pond Phuwin ครบรอบ สาม ปีที่เติบโตมาพร้อมกัน แฟนคลับแห่แชร์โมเมนต์น่ารัก ต้องยกให้คู่จิ้นคู่นี้นะคะ เป็นคู่ซี้ที่เติบโตมาพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับสองนักแสดงหนุ่มหล่อ ปอนด์ นราวิชญ์ และ phuwin phuwin หลังจากที่แจ้งเกิดจากซีรีส์วายนะคะ ที่มีชื่อเรื่องว่าปลาบนฟ้า จนมีแฟนคลับมากมายค่ะ เก็บกระเป๋าเดินสมัครเข้าด้อม เหตุเพราะตกหลุมรักในความแสนดี และความน่ารักของทั้งคู่นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่แสนจะพิเศษค่ะ ของปอนด์แล้วก็ภูวินนะคะ เพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยครบรอบ สาม ปีที่คู่จิ้นคู่นี้ทำงานด้วยกันมาค่ะ เรียกได้ว่าจากคนที่แปลกหน้าไม่สนิทกันมาก่อน จนตอนนี้เนี่ยนะคะ กลายเป็น partner ที่ดีต่อกัน และซี้กันสุดๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าพร้อม support ซึ่งกันและกันเลยนะคะ